ต้องกระซิบเลยเหรอ เป็นอะไร
เออ พี่ทำไรน่ะต้วนเจียสวี
เธอเรียกพี่ว่าอะไรนะ
ไม่ใช่ เมื่อกี้พี่ทำไร
ความสัมพันธ์ของเราตอนเนี้ย เธอเรียกพี่ว่าต้นเจียสวีน่าจะไม่เหมาะนะ
พี่ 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 เมื่อกี้ฉันยังไม่หลับ ฉันรู้ว่าพี่ทำไร
อ๋อ ที่แท้เธอก็ไม่ได้หลับ งั้นเมื่อกี้พี่ทำอะไรล่ะ หืม พูดให้ฟังหน่อยสิ
ฮะ เข้ามาใกล้ๆ ต้องพูดเบาๆ
อืม
เข้ามาสิ
ต้องกระซิบเลยเหรอ
ฉันก็ไม่รู้ ว่าทำอะไรลงไป
มีเรื่องดีแบบนี้ด้วย
แม้ว่าเมื่อกี้ฉันจะกระทำแบบนั้นลงไป ก็ไม่ได้แปลว่า ไม่ได้แปลว่าฉันคิดแบบนั้นกับพี่เข้าใจไหม ก็คือ ยังไม่ตกลง
อ๋อ ไม่ได้แปลว่ามีความคิดแบบนั้นกับพี่ งั้นก็แปลว่าเมื่อกี้เธอก็ลวนลามพี่นะสิ
งั้นก็เพราะพี่ลวนลามฉันก่อน
ฮะ เธอกำลังหมายความว่า ต่อไปพี่ทำอะไร เธอก็จะทำตามเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้น ถ้าต่อไปพี่ทำแบบนี้อีก ฉันจะไปบอกพี่ชายฉัน
ไปบอกสิ บอกเขาเลย
อืม
ยังไง เช้าเร็วพวกเราก็ต้องเปิดเผยความสัมพันธ์ เรื่องนี้พูดเร็วหน่อยก็ดี อืม
อืม ฮะ
<laughs>
ฉัน ฉัน ฉันยังไม่ตอบตกลงนะ
โดนล้างสมองสำเร็จแล้ว
เจสวี
อืม
อย่ามองฉัน
อืม อืม
พี่เจสวี พี่ พี่กลับไปก่อนเถอะ พี่อยู่ตรงนี้ฉันเรียนไม่รู้เรื่อง
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมคือรุ่นพี่ของ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกคุณ ผมชื่อหวังหลิน
นี่รุ่นพี่มาแล้ว
หัวข้อที่จะมาแชร์ให้ทุกคนในวันนี้คือ แผนชีวิตในอนาคต
ดี อืม อืม
แม้ว่าการพูดหัวข้อนี้ให้พวกคุณฟังในตอนนี้จะเร็วไปหน่อย พวกคุณเพิ่งจะอยู่ปีหนึ่ง แต่ว่าผมคิดว่าการไม่ดีกว่าแก้
ทางซ้าย ไปทางซ้าย ทางซ้าย ใช่
ว้า
เป็นอะไร
วิซิดูสิ
ฮะ อะไรเหรอ
พี่ชายอายุมากของซังซางมาเรียนหนังสือกับเธอด้วยดูสิ
จริงเหรอ
จริงสิ
โอ
ว้า
้
ว
นี่มันคนอวดแฟนชัด
ฉันว่าเป็นเพราะเขาเคยเทซังซางก่อนนี้หลายครั้ง ดังนั้นครั้งนี้เขาเลยตั้งใจมาชดเชยให้เธอ
ๆอ๋อ
อืม ความรู้สึกของการเดินเล่นในมหาวิทยาลัยนี้ก็ไม่เลวนะ
ตอนพี่เรียนมหาวิทยาลัยไม่เคยเดินเล่นเหรอคะ
พี่ไม่เดินเล่น ไม่มีคนเดินด้วยจะเดินเล่นทำไม
พี่ชายฉันไม่เดินกับพี่เหรอ
พี่ชายเธอเดินเล่นกับพี่ <laughs> พี่ต้องคิดสั้นขนาดนั้นเลยเหรอ
กลับไปจะบอกเขา ฮะ งั้นถ้าพี่ชอบเดินเล่น วันนี้ฉันจะเดินเล่นกับพี่เยอะๆเอ๊ะ
ฉันเฉียนสู้สู้ฉันเฉียนสู้สู้ฉันเฉียนเก่งที่สุด
เสียงเหมือนเพื่อน อ๋อเว่ยเว่ย
ฉันเฉียนสู้สู้
อยากไปดูมะ
ฉันเฉียนสู้สู้
ดีค่ะ ไป
อืม
สุดยอดเลย